กรดไขมันโอเมก้า สาม จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเมื่อมีการดูดซึมผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์ ซูเปอร์บาคริลออยล์ฟอสโฟลิพิดเป็นตัวช่วยเพิ่มการดูดซึมได้อย่างดีเยี่ยม เป็นตัวพาโอเมก้า สาม และโคลีนผ่านตรงเข้าสู่เยื่อหุ้มเซลล์ เพื่อให้ส่งผลดีสูงสุดต่อสุขภาพ คริลออยล์ใช้ทางด่วนสู่เซลล์ ขั้นแรก ฟอสโฟลิพิดโอเมก้า สาม ผสมกับสารอื่นในกระเพาะอาหาร และฟอร์มโครงสร้างแบบไมเซลได้ โดยไม่ต้องอาศัยน้ำดี จึงสามารถรับประทานได้ทุกเวลา ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ รูปแบบไมเซลนี้พร้อมดูดซึมอย่างรวดเร็วเข้าสู่ลำไส้ ต่างจากไขมันอื่น เช่น ไตรกลีเซอไรด์โอเมก้า สาม หรือเอทิลเอสเทอร์โอเมก้า สาม ที่ผสมไม่เข้ากัน และแยกชั้นลอยอยู่ด้านบนกระเพาะอาหาร ส่งผลให้เกิดการเรอกลิ่นปลา และฟอร์มเป็นหยดไขมันก้อนใหญ่ ต้องอาศัยน้ำดีในลำไส้ช่วยให้แตกตัวย่อยและดูดซึม ขั้นที่สอง จากลำไส้ ฟอสโฟลิพิดสามารถใช้ทางพิเศษได้เข้าตรงสู่ตับผ่านทาง portal vein อยู่ในรูปแบบไลโพโปรตีน และส่งผ่านหลอดเลือดไปทั่วร่างกายก่อนเข้าสู่เซลล์ ไตรกลีเซอไรด์จากโอเมก้า สาม ใช้เส้นทางที่นานกว่า ผ่านทางระบบต่อมน้ำเหลือง ทำให้สารบางส่วนสูญหายไประหว่างทางที่ไปสู่ตับ ขั้นที่สาม การนำส่งโอเมก้า สาม ไปสู่เซลล์ โอเมก้า สาม ในรูปฟอสโฟลิพิดอยู่ในรูปแบบเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ จึงสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์โดยตรง ต่างจากไตรกลีเซอไรด์ที่บางส่วนถูกใช้เป็นพลังงานหรือเก็บสะสม ต้องมีการเปลี่ยนเป็นรูปฟอสโฟลิพิดก่อนที่จะถูกดูดซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ซูเปอร์บาคริลออยล์เหนือชั้นกว่าด้วยการดูดซึม และระบบนำส่งโอเมก้า สาม และโคลีน ผ่านตรงสู่เยื่อหุ้มเซลล์ ส่งผลดีต่อสุขภาพทั่วทั้งร่างกาย สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากเซลล์ที่ดีกับซูเปอร์บาคริลออยล์